สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน น้องบีปลาหมึกย่างนะคะ พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดคลองถมหินกองนะคะ จังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้องเขามีเมนูอะไรบ้างเนาะ โหอ้วนมาก ตัวใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม ของน้องเขาจะเป็นอันนี้จะเป็นตัวละ70นะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะค่ะที่ร้านเปิดร้านกี่โมงเลย
ตั้งร้าน4 โมง
4 โมงเย็นเนาะถึงกี่โมง
เรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมด
สัก2-3 ทุ่มถึงไหม
2 ทุ่ม
ค่ะ2 ทุ่มก็หมดแล้วเนาะ ที่ร้านมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่เอ่ย
60 70 80
60 70 80นะคะ โอ้โหคือแบบอ้วนเป่งไข่อลังมากค่ะคุณผู้ชม คือข้างในนี้นะเป็นไข่นะคะ ไข่แท้ๆนะคะ สุดยอด ตัวเองข้างในเป็นไข่แท้ๆใช่ไหม
เป็นไข่
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
70กับ80
อันนี้70นะคะท่านผู้ชมอันนี้80ค่ะ ร้อนมาก <laughs> คือแบบว่าพ่อค้ากับแม่ค้านี่คือต้องมีความอดทนนะคะ ในการย่างปลาหมึกเพราะว่าไฟแบบว่าเตาถ่านเนาะมันจะร้อนร้อนมากนะคะ เนี่ยค่ะคน อันนี้คือคนยืนรอนะคะ แต่ว่าปลาหมึกย่างเตาถ่านอ่ะ ก็คือว่าจะสุกไวนะคะ แล้วก็หอมด้วยเนาะนี่เป็นน้ำจิ้มทางร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ซีฟู้ดใช่ไหมเจ๊
ค่ะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้หั่นไหม
น้ำจิ้มนะคะท่านผู้ชม
เราจะให้เอาหนวด
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สามารถสั่งน้องได้นะ แล้วก็ไปเดินได้นะคะ เหมือนฝนมาป่ะตัวเอง
ฝนมา รีบขาย
อันนี้รีบขายนะคะ โอ้โห ไข่อลังการงานสร้างนะคะ ไข่ฉ่ำมากแม่ ตัวนี้70ที่ร้านมีรับคนละครึ่งด้วยเนาะ
รับค่ะรับ ได้เลย ได้แล้ว ได้แล้ว
ร้านไม่ร้านไม่รู้แต่ร้านไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อความไวนะคะ
ได้แล้ว
ลูกค้าตอบช้าคือราดไปเลย มีขายที่อื่นเปล่าตัวเอง
ตลาดนัดบ้านพริกค่ะ
ที่ไหนนะ
ตลาดนัดบ้านพริก
ไม่รู้จักอ่ะที่นี่เหรอ
บ้านนา
อ๋อ
เลยวิหารแดง ตัวไหนมีพี่เลือกเลย
ขายหมึกย่างนี่กี่ปีแล้วตัวเอง
เพิ่งเริ่มขายค่ะแต่
อ๋อเพิ่งเริ่มขายอ๋อเหมือนพี่เหมือนมืออาชีพเลยนะ
เริ่มขายได้ เมื่อก่อนแม่ขายอยู่
อ๋อ
เอาก็ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะนะคะมีน้องน่ารักน่ารักมาขายนะคะ ค่ะ คือตอนนี้คือแบบว่า แม่ค้า เดือดร้อนมากนะคะคือฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้ว เขาเรียกว่าหมึกอะไรนะตัวเอง หมึกอาเจน หน้าฝนก็ลำบากเลยนะคะแม่ค้า ตลาดที่นี่มีวันเดียวเนาะ คือเดินเข้ามาก็จะเห็นร้านน้องเขาเลยนะคะท่านผู้ชม มาอุดหนุนน้องได้เลยนะ สั่งไว้แล้วก็ไปเดินตลาดได้นะคะแล้วค่อยมาเอาเนาะ จะได้ไม่ต้องมายืนรอ น้องบอกร้อนมาก ของทานที่นี่จะเยอะมากเลยนะคะ กับข้าวผักเผือกหมูหมากาไก่นี่คือเยอะมากเลยนะคะ สามารถมาทานได้เลยนะคะ มีครบนะคะ มาที่เดียวนี่คือครบเลยนะคะ น้องเก่งมากนะ วัยรุ่นสร้างตัวเนาะวัยรุ่นสร้างตัวขายหมึกนะคะขายหมึก คนพ่อคนแม่ปลาหมึกนะคะ ลูกค้าบอก โอ้ my god ร้อนมาก แต่ตรงนี้มันสว่างเนาะ เลือกเลยค่ะ
อันนั้น80ค่ะ
โห80มาแล้วค่ะฝน มาแล้วนะคะฝน ฝนตกแล้วค่ะ หมึกย่างปะทะฝนนะคะ
หมึกเปียกไม่กลัวกลัวถ่านดับ
ถ่านดับแน่นอน เอาเลยเดี๋ยวพี่จับให้
พี่หยงจะได้ซื้อใหม่พี่
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า เลือกเลยจ้า
อันนั้นพวกกันเลย เขาสั่งไว้
ตกแค่นี้แหละพี่ว่า
พายุเข้า ของพี่ พี่ผู้หญิงที่สั่งไว้ใช่ไหม ราดน้ำจิ้มหรือแยกคะ
ลูกค้าปิ้งเองนะ อ้วนมากนะคะ ถุงนี้2ตัวเท่าไหร่หนู
ตัวละ60
120อ๋อนี่นะคะ120
ให้390 120
อันนี้ก็70นะคะ70สดใส่จริงเลย ไปที่นี่แล้วก็
ตลาดบ้านพริกประจำ
<laughs> พี่รู้จัก
ตลาดนัดบ้านพริก
ตลาดนัดบ้านพริก ตรงไหนอ่ะที่นี่ใช่ไหมจังหวัดนี้ใช่ไหม
แล้วก็วิหารแดงตลาดนัดเปิดไฟวิหารแดงก็
เอาวิหารแดงพี่รู้จักอ๋อเปิดท้ายวิหารแดงนะคะ วิหารแดงนี่วันอะไร
วันอังคาร
วันอังคารนะคะอ๋อ
กับวันจันทร์ตอนเช้า
โอเคค่ะตอนเช้าหนูก็ขายเหรอ
เป็นพ่อขาย
อ๋อ ตามมาอุดหนุนน้องได้เลยนะคะ
ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มอร่อยอร่อยก็เชิญมาได้ค่ะ
ค่ะ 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 วันทุกวันพฤหัสเนาะหนูเนาะ
ค่ะทุกวันพฤหัส
ตั้งแต่กี่โมงนะ
ประมาณ4 โมงค่ะ
4 โมงเนาะน้องพร้อมเปิดร้านนะแล้วก็ถึงประมาณ 2 ทุ่มประมาณนี้นะคะค่ะมาอุดหนุนกันได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
2 ทุ่ม
สวัสดีค่ะวัยรุ่น <laughs> โอเคค่ะมาทานกันเยอะๆนะคะ